กลับมาพบกับพวกเรานะครับในคุณมีที่เรามีทางนะครับกับแขกรับเชิญนะครับ
ครับ
คุณรพีพงศ์กุลธรรมโยธิน
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
นะครับหรือคุณทีนั่นเองนะครับคุณทีผมถามหน่อยว่าอย่างแรกท่านผู้ชมอาจจะงงอยู่ว่าคุณทีมาทำอะไรกับเรา คุณทีทำโรงเรียนสอนศิลปะเด็ก
ครับผม
ทำไมถึงตอนแรกถึงคิดอยากทำ
ก็เริ่มต้นจากการที่เราเด็กๆเราก็ชอบวาดเขียน
อืม
ก่อนตัวเราชอบก่อน
อืม
โตมาก็ได้เรียนมาจบมาทางสถาปัตย์
อืม
แต่ว่าพื้นฐานความรู้สึกเนี่ยเราก็ยังชอบเรื่องพวกนี้อยู่
อืม
บวกกับแนวความคิดที่ว่า
อ๋อ
สมัยเด็กเนี่ยเรามีความอัดอั้นตันใจ
ขนาดนั้น
เวลาเรียนศิลปะเนี่ยครับ
อัดอั้น
เวลาเรียนศิลปะมัน
ไม่มีใครสอนนะครับ
จริงนะ
จริงป่ะเออเออสมัยก่อนหายาก
จริงคือเวลาอาจารย์สอนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากได้อะไรมากกว่านี้
อ่า
ครับ
บางอย่างรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราต้องเขียนแค่นี้อย่าวาดการ์ตูนแบบเราได้ไหม
อืม อืม
ทำไมต้องแบบวาดดอกไม้วาด
อืม
อืม
อะไร
อ่าอ่าอ่า
ไปตามที่โจทย์อย่างนั้น
แอปเปิลตลอดเวลา
อะไรอย่างนี้
แรงกดดันจากข้างใน
ก็เลย เก็บไว้
เก็บเอาไว้
โตขึ้นมาก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งมีโอกาสก็เลยรู้สึกว่าเอาซะหน่อยนะ
ไว้วันหนึ่งทนไม่ไหว อืม อ่
อยากทำละ
อืม
า
อ๋อ
แหมเยี่ยมเห็นไหมครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกเลยผมว่าทำอะไรด้วยใจที่เรารักนะคุณ
ใช่
หรือว่าความถนัดหรืออะไรเงี้ยมันดีอ่ะมันมีความสุขนะ
มีความสุขครับมีความสุข
อันนี้สำคัญนะครับ
ใช่
ครับ
ถ้าเราชอบก่อนเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะต่อเติมอะไรมันเข้าไป
ใช่ผมทำอะไรนะผมทำที่ผมรักเลย
อืม
ผมยอมขาดทุนได้นาน
ฮะ
เฮ้ย
ไปคิดงั้นได้ไง
นี่อันนี้
ไม่
หาไฟหมดเลยนะ
สนใจอะเนี่ย
ข้ออ้างว่า
สดมากเลยสดมากครับ
ไม่ใช่นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมว่านะครับท่านผู้ชมเนี่ยเจอตัวจริงเสียงจริงแล้วแต่ก่อนที่จะมาดูรายละเอียดที่คุณทีทำโรงเรียน
ใช่ ครับ
ผมว่าเราลองไปวิเคราะห์ภาพรวมต่างๆในธุรกิจก่อนที่จะมาลงเป็นโรงเรียนสอนศิลปะ
อ่า ครับ อือฮึ
ผมบอกท่านผู้ชมไปแล้วนะครับจริงๆมีอยู่3อันที่หลักๆที่เด็กต้องควรเพิ่ม
อันนี้ตามหลักวิชาการ
ดนตรีตามหลักวิชาการเลยคุณดนตรีศิลปะ
ศิลปะ
แล้วก็อะไรอีกคุณ
กีฬา
กีฬาเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าส่วนใหญ่นะคุณธุรกิจเกี่ยวกับเด็กจะอยู่ใน3หมวดนี้แหละนะครับกลับไปที่ภาพ
อืม ใช่ ขอสไลด์หน่อยครับ
ขอสไลด์หน่อยครับเราก็จะเห็นเลยว่าอันนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นจิมโบรีนะครับท่านผู้ชมทางบ้านถ้าอยากลงทุนนะครับอยากพูดคุยกับเรานะครับโทรมามีข้อสงสัย
มีข้อสงสัยอะไร อ่า
หรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็ได้นะคุณอาจจะ
ยินดีครับยินดี
ยินดีเลยนะครับโทรมาที่เบอร์นะครับ02636นะครับ8134-5
ครับ
อ่า
นะครับในเบรก3เบรก4เนี่ยเราเปิดสายกันเลยคุณแล้วก็
ครับ
มาร่วมตอบปัญหาด้วยกันผมขออีกสไลด์หนึ่งเลยคุณโทนี่
ครับ
นะเนี่ยแหละคุณ
นี่ ข้างใน
สมัยเด็กๆไม่มีเลยอย่างเงี้ยผมอะ
ไม่มีผมพูดจริงผมเข้าไปเนี่ยผม
โอ้โห เยี่ยมเลยอะ
โดนเสียเงินเพราะไอ้3ห้องพวกเนี้ย
มันน่าส่งลูกไปเรียนอ่ะ
ผมต้องบอกให้
เออเรายังอยากไปนอนเลย
ยุทธศาสตร์ของเขาเนี่ยนะเขาแบ่งเป็น3คุณ
ครับ อืม
Play and learn เดี๋ยวนี้ชอบใช้คำว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ครับ
เพลินเพลิน
อ๋อ play and learn
อ๋อ ที่เขาพูด บ่อยๆนะ
Play and learn เป็นเพลินคุณ
ติดติดกัน
เออน่ารักน่ารักดีน่ารักดี
เด็กกับเพลินผู้ใหญ่เราอ่ะอาจจะไม่เพลินเพราะเราต้องเสียตังค์เยอะ
จ่ายเงินเพลินนะครับ
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเขาจะมีห้องหนึ่งคุณ
ครับ
ไว้สำหรับให้เด็กเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันวิ่งเล่น
อืม
ปีนป่ายหรืออะไรต่างๆใช่แล้วก็ห้องที่สองอย่างที่ผมบอกเขาจะสอนดนตรีกับเด็ก
ปล่อยพลังเต็มที่
โอ้โห
ครับ
มี
สุนทรียะ
มีแบบ คือต้องบอกกันนะไม่ได้จริงจังหรอกคุณให้ percussion มาอะไร
อ่าฮะอ่าฮะ
เออไหนเขาเคาะนู่นเคาะนี่เขาร้องตามเงี้ยครับ
ต่างๆหลักๆเนี่ยคุณผมว่าความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้เขาพยายามผนวกนะครับแนวคิดพวกทฤษฎีพัฒนาการของเด็ก
ครับ
อืม
อืม
คุณแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยมีพัฒนาการด้วยไอตัว
ครับ
ดนตรีและก็ไอการเล่น
อืมครับ
แล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นศิลปะ
มีลูกมีอีกไหมมีไหม
อืม
มีรูปอีกมีรูปให้ดูนี่ห้องนี้เลย
โอ้โห
เนี่ยคุณดูดิ
โอ้โห
เป็นผมเนี่ยตอนเด็กๆผม3 ขวบผม
ผมจำได้เด็กๆผมไปห้างเดอะมอลล์จ่าย15 บาทไอ้ร้านไทยลูกบอลน่ะเล่นครึ่งวัน
บ้านบอลเขาเรียก
บ้าน
บ้านบอล
บ้านบอลคุณ
บอลบ้านบอลอุ้ยผมอยากเล่นมากนะไม่ได้เล่นเลยนะ
ใช่ไหม 15 บาท
คุณรู้ป่ะเดี๋ยว
ครึ่งวัน
ผมขยายความอาจารย์จูนก่อนเดี๋ยวนี้นะไอสิ่งที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆนั้นมันไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะคุณ
มันพัฒนาไปแล้วใช่ไหม
มันมีคนเขาเช่าพื้นที่เวิร์กอย่างเงี้ยพื้นที่เล่นนะคุณแล้ว
ครับ
เหรอ
เขาปรับดีเลย
โอ้ทำให้มัน
อ่า
ซึ่งถ้าเราจะเห็นตามห้างได้
เออน่ารัก
อ่าใช่ใช่
ทีผมถามทีหน่อยนิดนึงผมถามนิดนึงว่าการที่เป็นในห้างเนี่ยที่เขาทำพวกเนี้ย
ครับ
นะอย่างที่บอกมันดีมันเสียยังไงแล้วว่าหรือว่าเอ๊ะเราจะทำข้างนอกได้ไหมทีคิดยังไงบ้าง
มันได้ทั้งสองกรณีนะครับ
ครับ
มันอย่างแรกเลยมันต้องขึ้นอยู่กับว่าเรามองภาพในตัวเราว่าเราอยาก address ตัวเองตรงไหน
อืม
อันที่หนึ่งอันที่สองคือเงินทุน
อ๋อ
อืมสำคัญ
นะครับ
สำคัญอืม
สำคัญเพราะว่าการเช่าที่ในห้างเนี่ยต่อตารางเมตรแต่ละห้างไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ใช่
contract แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
อืมครับ
อาจจะต้องศึกษามันเพิ่ม
จ่ายล่วงหน้าก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
ไม่เหมือนกันตรงนั้นสำคัญ
ผมอยากรู้คุณโทนี่พอรู้บ้างไหมมันเขาคิดเป็นตารางเมตรอะหรือยังไงอะไรยังไง
ครับ เขาคิดตารางเมตรเขาคิดตารางเมตรอยู่ที่โซนด้วยบางทีโซนของเด็กเนี่ยเข้าไปมันจะจัดโซนไว้แล้วแล้วก็อยู่ที่ว่ามีเจ้าใหญ่อยู่แล้วหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ถ้ามีอยู่แล้วเราก็เข้าไปไม่ได้
อืม อ๋อ
ของพวกนี้มันค่อนข้าง เขาเรียกอะไรอ่ะ
มันเฉพาะนะผมว่าตลาดเฉพาะนะตลาดมันเฉพาะ
เพราะว่าธุรกิจนี้มันใหญ่มากครับ
ไม่ควรจะซ้ำกัน
ใช่มันไม่ควรจะซ้ำกันมีได้อย่างมากก็เจ้าสอง
อืม
สามสี่เจ้าเออ
เจ้า อะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างห้างเปิดใหม่เนี่ยเขาก็จะตามหานะว่ามีอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะเขาอยากให้ในห้างมันครบ
ครับ เป็นแมกมันเป็น magnet ทำให้คนมาที่ห้างนะจริงๆแล้วโปรแกรมเนี้ย
ใช่ครับ ครับ
คุณจูนและในการออกแบบเนี่ยเขาสู้กันยังไงสมมติผมเคยเห็นเลยนะเข้าไปเป็นโซนเลยมีหลายร้านเลยคุณเขาสู้กันยังไงด้วยการออกแบบบ้าง
อืม
ผมว่านะจริงๆคือสุดท้ายมันแบรนด์ก่อนอย่างผมเคยทำแบบเออของโรงเรียนดนตรีเด็กบางเจ้าอย่างเงี้ยเขาจะมี
อืม
manual มาเลยนะฮะว่าห้องนี้อย่างนี้เท่านี้คือเป็นแบบ TOR มี requirement มาเลย
มี requirement ความต้องการมาเลย
ใช่แล้วเขาก็จะหาที่นะครับเช่นว่าแต่ละห้างหรือว่าในเขตโซนเนี่ยรัศมี10 กิโลเนี่ยเขาจะแบบเหมือนกับคล้ายๆเป็นแฟรนไชส์อะครับ
อืม
อ๋อถ้าแฟรนไชส์เขาก็มีกฎระเบียบมาให้
อ๋อ
ใช่ชัดเจนเลยว่าเขาจะขายงี้เท่านี้คนเท่านี้
อยู่แล้ว
อืม
ดีมากผมว่าคือจริงๆแล้วเราทำไปทำตามrequirement ของเขาเฉยๆจริงๆเพราะว่ามันมี standard เพราะเด็กเนี่ยงานดีไซน์สำหรับเด็กเนี่ยมันไม่ใช่ดีไซน์อะไรก็ได้นะ
อ่าฮะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
มันมีมาตรฐานอยู่
ใช่
แล้วผมมาให้ cost ก็ไม่ได้ถูกนะฮะแล้วถ้าแบบเด็กเนี่ยจริงๆแพงผู้ใหญ่อีก
เพราะฉะนั้นหลักๆผมเสริมนิดนึงเราอ่ะควรจะต้องมี
เออ
requirement ถ้าเราไม่ได้คิดเปิดเองนะคุณ
ครับ
ครับ
ถ้าเราจะใช้แฟรนไชส์ไปเอา TOR หรือว่าข้อกำหนดเข้ามาก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมแล้วเราก็มาดูว่า
เป็น manual เลยครับ
เราต้องเช่าพื้นที่เท่าไหร่ใช่ไหมคุณแต่ตอนแรกคุณจูนบอกผมตกใจมากโรงเรียนดนตรีบางเจ้า
ใช่ใช่
อืม
ผมนึกในใจชื่อทำไมเชยจัง
บางเจ้าไม่ใช่ชื่อ
บางรายบางราย
บางราย
แหมตลกนะ
แหม
ขัดนะเนี่ย
เนี่ยคุณ
แม่ผมตลกกลับมาที่สไลด์เลยดีกว่าคุณกลับที่สไลด์แหมผมก็ยิงไปเรื่อยนะเพราะนั้นกลับมาที่สไลด์นะครับเราดูสไลด์ต่อไปกันเลยเราก็จะเห็นนี่
ครับ
อ่า
คุณ
น่ารักเนอะจริงๆโรงเรียนพวกนี้น่ารักเนอะ
เมื่อกี้สิ่งที่ผมถามคุณจูนเนี่ยอย่างที่บอกเดี๋ยวนี้การแข่งขันมันไม่ใช่อยู่ที่โปรแกรมของเด็กอย่างเดียว
น่ารักน่ารัก
ครับ
มันอยู่ที่สิ่งแวดล้อม
อืม
สำคัญไหมคุณที
สำคัญเหมือนกันครับแต่ว่า มันก็ต้องตอบโจทย์หลักอีกว่าเราต้องการนำเสนออะไรให้ลูกค้า
อืม
ให้เด็ก
อืม
อืม
ในแง่ของที่เรา ทำงานกับเด็กเนี่ยเราต้องคิด
ครับ
ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะ
อือฮึ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเรา
ครับ
บริการเด็กแต่เราเก็บตังค์ผู้ใหญ่
อ่าถูก
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยมันต้องพึงพอใจทั้งคู่
เก็บตังค์เนี่ย
อ๋
อ่า
อาจจะต้องดูตรงนี้ด้วย
อ
เขาไปนี่จ่ายเลยไม่ไหวแล้วต้องควักจ่ายเลย
ครับ
อ่า
ครับ
อืมดีจัด ผม
ใช่เพราะนั้น
นิดนึงนะผมนึกถึงนี่ ผมว่าผมนึกถึงเรื่องหนึ่งอ่ะเหมือนกับตลาดอย่างเงี้ยผมขออนุญาตนะเหมือนกับตลาดสำหรับ สัตว์เลี้ยงอ่ะ
อืม
ผมว่ามันเฉพาะอ่ะแล้วมันมีแบบ
อืม
volume เยอะมาก
อืม
คนพร้อมที่จะจ่ายพาสุนัขไปว่ายน้ำทีละ500เพื่อนผม
อืม
พาหมาไปว่ายทีละ500แพงกว่าคนอีก
อืม
โอ้โห
แล้วก็มีสระเดี๋ยวนี้มีสระว่ายน้ำสำหรับเด็กนะฮะคือสะอาดมากครั้งละ 300มั้งล่ะเนี่ย
ครับ
น้ำเกลือเป็นน้ำเกลือคุณ
เกลือแล้วแบบมีแบบโอโซนโอ้โหเนี่ย
อืม
ก็อย่างที่บอกผมว่าพ่อแม่เนี่ยอย่างที่บอกนะหาสิ่งดีที่สุดแน่นอนอยู่แล้วให้เด็กนะ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
คุณเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเดี๋ยวนี้การแข่งขันอย่างที่คุณทีบอกนะไม่ใช่ให้เด็กสนุกอย่างเดียวละ
ใช่ผู้ใหญ่
แต่
คนจ่าย
ต้อง
เป็นการที่ผู้ใหญ่ก็
happy ด้วย
happy
ครับเขา
พึงพอใจ
เพราะส่วนหนึ่งผมเคยเจอบางโปรแกรมนะคุณผมไม่มีที่นั่งรออ่ะ
โอ้
ผมพา
นี่ไง
โห
เด็กเข้าไปเรียนอ่ะแล้วผมไม่มีที่นั่งรอ
เออ นั่งมองหน้ากันปริบ
แล้วจะทำยังไงใช่ไหมเพราะนั้นอย่างที่คุณทีบอกน่าสนใจมากที่นั่งรอสำหรับผู้ใหญ่
อืม
ๆครับ
ก็ทำเงินได้อีกนะคุณ
สำคัญ
เออ
โอ้ยขายกาแฟคุณจะขายเค้กขายได้หมดอ่ะ
หนังสืออาหาร snack
ใช่
คือเข้าไปแล้วยังไงต้องอยู่อ่ะใช่ไหมบางทีมันแบบก็
ครับ
คือถ้า
นั่งรอ
เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยแน่นอนคนเยอะ
คิดในแง่เจ้าของธุรกิจก็บอกไหนๆก็ลูกมาแล้วพ่อแม่ก็
มาแล้ว
buy product
เต็มที่เลย
ขายอะไรได้ก็ขายเก็บเป็นตังค์ให้หมดได้ทุกตารางนิ้ว
ครับ
เพราะนั้นก็เป็นเหมือนธุรกิจต่อเนื่องที่เสริมส่งเสริมกัน
ต่อเนื่องต่อยอด
นะครับ
ใช่ต่อยอดได้
นะเพราะนั้นผมว่าน่าสนใจผมอยากดูธุรกิจอื่นบ้างเดี๋ยวผมไปดูที่สไลด์ก่อนนิดนึง
ครับ อ่า
นะครับกลับมาที่สไลด์นิดนึงนะครับเราก็จะเห็นเนี่ยบรรยากาศอย่างนี้เลยคุณ
มีปฏิสัมพันธ์นะพ่อแม่ด้วยนะนั่งวาดด้วย
ใช่ไหมนั่งกันเป็นกลุ่มนะครับเหมือนผมว่าเหมือนโรงเรียนที่คุณทีสอนแน่นอน
ครับ
คล้ายๆครับคล้าย
นะก็เกิดบรรยากาศผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมพูดจริงๆนะว่าบางครั้งเนี่ยเขาใช้ศิลปะหรืออะไรเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสังคม
อืม อืม อืมให้เด็กเริ่มที่จะพูดกับคนอื่น
คุณเชื่อไหมลูกผมเนี่ย
ครับ
เขาชอบสีม่วงมาก
ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออดีที่เป็นผู้หญิง
<laughs> โอ้ลูกเป็นผู้หญิงโอเค
เออถ้าชอบผู้ชายชอบแต่เด็กผมก็น่ากลัวนะ
น่ากลัวเนาะ
โอเคแต่ทีนี้เนี่ยพอเขาอยากได้นะคุณไอ้มันมีบนโต๊ะไง
ครับ
เขาวางพวกสีสีไว้อะ
ไอ้ดินสอสีใช่ไหม
เออแล้วบางคุณเชื่อไหมบางคนเขาหยิบไปเนี่ยลูกผมแบบอยากระบายสีเนี้ย
เออ
อ่า
เขาก็หยิบสีนะแล้วเขาก็ไปขอเปลี่ยน
ลูกคุณมีน้ำใจนะเนี่ย
ได้มั่งเปลี่ยนไม่ได้มั่งนะแต่ผมว่ามันเกิดไงมันเกิดเขาเรียกอะไรสังคมอะของเด็กอะ
มีน้ำใจที่ไหนดี
อืมเขาจักรู้จักวิธีเข้าสังคม
ความเกรงใจ
ใช่แล้วมันไม่ได้ได้แค่ว่าทำอะไรสวยงามหรอกมันได้การที่เชื่อม
ครับ การปฏิสัมพันธ์กัน
รู้จัก ปฏิสัมพันธ์กับคนคนอื่นนะครับเพราะนั้นอย่างเงี้ย
อ่า
ลูกคุณหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ลูกผมอันนี้
โปรแกรม
อ๋อ
ก็เป็น
ที่ดี
โปรแกรมที่ดีแล้วผมว่าใหม่เลยนะครับ
กำลังมาเลยครับ
กำลังมาก็คืออย่างที่คุณจูนบอกก็คือเราก็คือให้เด็กมาทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
ครับ
แถมสอนเป็นภาษาอังกฤษนะคุณ
อังกฤษด้วย
อืม
นะ
ถ้าทางคอร์สจะไม่ถูกเท่าไหร่นะ
ไม่ถูกนะครับก็คือเขาจะเอาเด็กๆเนี่ยครับมาทำอาหารร่วมกัน
ไม่ถูกครับไม่ถูกเลย ใช่
ครับ
อืม
แล้วคนไม่เยอะนะคอร์สหนึ่ง3-4 คนนะใช่ไหม
ใช่ สอนภาษาอังกฤษผ่าน
อืม
ครับ
กระบวนการทำอาหารแล้วเด็กเนี่ยสนุกอยู่แล้วคุณ
ได้ทำอาหาร
ใช่
ผมเคยเข้าไป
ด้วย
observe ก็เข้าไปสังเกตการณ์หรืออะไรคลาสที่แบบผมว่าดีสุดเลยนะคุณที่เป็นโหตลาดของเขามากเดี๋ยวไป
ครับ
ครับ
ดูภาพกันเนี่ย คุณดูดิอาหาร
ขออีกภาพ
ขอภาพ
พวกเนี้ย
ขอภาพหน่อยนะครับ
ขอสไลด์หน่อยครับ
นะครับสไลด์เราจะเห็นเลยว่าโอ้โหอาหารน่ะ
นี่ จริงจังทานได้เลยนะอร่อยเลยนะ
และบางทีเอากลับบ้านได้ด้วยเราก็ได้อานิสงส์ไปด้วยพ่อแม่
เออ
โอ้โห
ภูมิใจ
และสิ่งที่มันมากกว่านั้นคือความภูมิใจคุณ
อืม
อืม
ไอ้เงินที่เสียไปอ่ะนะมันแลกกลับมาได้7 ชิ้นนะคุณ น้ำตาไหลเลยอ่ะ
อร่อยพลากใช่ผมทำอาหารได้
อร่อยใช่ไหม
มันคุ้มตรงนี้แหละคุณเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็เป็นธุรกิจที่
ครับ
อย่างที่บอกนะใช้อาหารเป็นเครื่องมือ
ครับ ครับ
ของการอะไรให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์ให้เด็กเรียนภาษาอังกฤษ
การเรียนรู้ การเรียนรู้
ใจเย็นด้วยนะอาหารต้องใจ
หรืออะไรต่างๆใช่
ครับ
เย็นใจเย็น
นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันคือการสอนนะแล้วก็อย่างที่บอกนะพ่อแม่ก็เต็มที่เลยสนับสนุนลูกเต็ม
อืม
กินได้ไม่ได้อร่อย
ที่
ใช่ครับ
ไว้ก่อนอร่อยลูกอร่อย
ทีนี้ผมอยากเริ่มเข้ามาที่โปรเจกต์ของทีแล้วนะ
โอเค
ครับ
ครับ
ครับมันเริ่มอะไรยังไง
ผมถามนิดนึงทีผมถามว่า คุณมองห้างไหมตอนแรกที่คุณจะทำหรือคุณมองที่ที่ไหนบ้าง
มองทั้งสองช้อยครับ
อืม
แต่ว่าผมเริ่มต้นจาก